สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบผม TOPVR2 นะครับ <laughs> ก็วันนี้เป็นเราว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำครับ <laughs> วันนี้ก็ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบผม TOPVR2 นะครับ ก็วันนี้อยู่กันในรายการว่างไม่มีอะไรทำอีกแล้วนะครับ ไม่ได้แค่ผมนะครับที่ว่างหัวใจผมก็ว่างเหมือนกันครับผมยังไม่มีแฟนน้องผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซติดต่อไว้นะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจน้องผม ก็ติดต่อไปได้ครับน้องผมก็โสดครับโสดไหม <laughs> ผมโสดไหมวะ
รถ
อ๋อโสดโสดครับโสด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 
เร็วเนี่ย
<laughs> ผมก็โสดนะครับแต่กิ๊กอีก10 คนผมคือฟังเพลงฝ่ามา พี่ชอบน้องฝ่าอยู่กันแล้วที่โรงเรียนพี่ อยู่ซีรีวันอยู่สวยนี่
ทำตาย
ชื่อน้องฝ่า <laughs> ไม่ไปลงไปเลยพี่เปิดเปื้อยเด้อพี่ชอบคนหนึ่งชื่อน้องฝ่าอยู่สวยนั่นปุ่มอ่ะยังเป็นอะไรเดี๋ยว โอ้ละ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 โอ้
No, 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 no.
มันคน โอ้ ทุกคน มีบ้านคนด้วยตรงนี้
อ่านมา
ครับสำหรับวันนี้ผม TOPVR2 ครับผมจะไป
เดี๋ยวจะตัวรุดเลยนะ
อันนี้วะพี่ว่ากลับเราแต่ก่อน
เดินไป
มัน
ไม่เอาไปต้องแม่นเดิน
ผมเตือนก่อน
แม่นเดินจริง
เฮ้ยเดี๋ยว
กี่รถไปไหว้เพื่อนจริงเลยเดี๋ยวผมเตือนจริง มันออกได้
อยู่ที่ไหนกันเราก็ขึ้นรถกันแล้วเลยเก็บไปกินรถขึ้นไป เรียว เรียว
No, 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 no.
ตีนี่กัน หน้าบ้านกันเลย
เฮ้ย นี่มันบอกว่ามันอยู่เด็กๆนั่นเป็นซี่ลุงเหรอ ผมเลยเด็กกองอะเลยเด็กกองอะ
มันนี่ไง
อ๋อจริงเหรอเป็นซี่ลุงไงนะพี่มาตั้งเกียรตินี่
อีบอลอะไรนี่ ตายบอล หล่นชิบหาย
เฮ้ยเฮีย
เลี้ยว
เลี้ยว เลี้ยว
เลี้ยวจริงอันนี้
ไม่คือแบบการเราเป็นยูทูบเบอร์ดีๆเราต้องหันหน้าไปหาแสง แต่ถ้าเป็นนี้ไม่ได้นะปันนี้ก็เรียกว่าตูดแบเด็ด ทุกคนครับเดี๋ยวผมไปเล่นบอลก่อนก็คลิปนี้แค่นี้แหละถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
น้องฟ้าด้วยนะครับ รวย
ครับ ร้อนจริงๆทุกคนผมไปนะบ๊ายบาย
เจ้าหลงจริงอะ